เอาละครับเสียงเพลงและสัญญาณดังขึ้นมาเป็นการ รบรุกรับแล้วนะครับ หลังจากนี้ ทั้งสองสนามกำลังไล่ลำเพลงดาบใส่กันจ้องตาจ้องใจว่าใครจะลุกใครจะรับก่อน เป็นการรำที่สวยงามมากครับใช้เวลาฝึกกันไม่น้อย ตอนนี้ดูเหมือนว่า พร้อมที่จะ เข้าใส่กัน
สำหรับสนามที่2นี้ใกล้แล้วครับผมว่าใกล้จะเริ่มแล้วเอาสนามที่หนึ่งเป็นไงครับคุณเจครับ
สนามที่หนึ่งนี่ใส่กันแล้วครับจังหวะนี้หญิงทั้งสองแต่จังหวะฟันนี่เหมือนแรงผู้ชายจริงๆแล้วมาดูที่สนามสองครับ
สนามสองนี้กระโดดเตะโอ้โหลงมาโอ้ยยังไม่ได้ตีโอ้โหลูกนี้ อยู่เข้ากลางด้วยแต่ยังได้อยู่ตอนนี้แล้วก็เตะโอ้โหกลางหลังเป็นยังไงฝันมาฝันมาเหลืองเหลืองลุกเหลืองลุกเหลืองลุกแล้วยังไงต่อทีนี้ฝันมาหลบได้หลบได้เตะโอ้โห
โอ้สุดยอดจริงๆแต่ตอนนี้มาชมสนามที่หนึ่งครับตอนนี้รู้สึกทั้งสองเลี้ยวแรงจะหมดแต่ฝ่ายเขียวที่โดนไปแล้วโอ้โหจะตบดังเพี้ยไปหนึ่งทีวิ่งไปถือกระบี่ขึ้นมาแต่มาดูสนามที่สองว่ายังไงต่อ
สองนี้ถีบมาแล้วฝันหลบได้หลบได้โอ้โหก้านคอ
โอ้ ยดอกนี้ครับเขาต้องเพลงด่วนๆแต่มาดูที่สนามที่หนึ่งนะครับตอนนี้ไล่ลำเพลงดาบใส่กันฟันไปฟันมาคุกเข่าแต่ก็ยังสู้โดนถีบร่วงไปอีกหนึ่งทีแต่ในสนามที่สองนะครับตอนนี้
ตอนนี้ฝันมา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 เหลืองลุกเหลืองลุกโอ้โหทีไปกลางอกจังหวะนี้ยังได้อยู่โอ้โหฝันล่างฝันล่างโอ้
เอาในช่วงท้องโอ้โห
โอ้ เข้าในช่วงหัวยังไม่ตายยังโอ้โห
เอา
แลกกันไปแลกกันไป
ทีอะไร
แลกกันไปใครๆเขาก็ว่าตายครับคุณเจ
แล้วตายไหมครับ
ยังไม่ตายดูมันยังอยู่เลยนะเลย
โอ้โหเราดูสนามที่หนึ่งตอนนี้ฟาดโอ้โหรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋ามารับกลับบ้านด้วย
โอ้